Test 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 นะครับโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทุยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ my god โอ้ยชิบหายไม่เป็นไร นะครับ วันนี้จะมาสอนลง mod GTA San Andreas mod แต่งตัวขั้นแรกก็มี e f i Player ลิงก์ mod อยู่ใต้ล่างคลิปไม่ใช่เมกานะครับผมเป็น Mediafire ว้าเป็นไงกากปะล่ะอ๋ออะไรมึงวะเนี่ย โอเคเราต้องทำการรอรอนะรอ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  เวพอขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับผม น่ะ ให้เรากดไปที่คำว่าบีบอัดนะครับผมบีบอัดครั้งหนึ่ง กดไป ถ้าคลิปกระตุกขอประทานโทษนะครับผมอาจจะไม่สนุกมิฉะนั้นก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ โอเคหลังจากนั้นผมกดค้างไปที่แต่งตัว นะครับผมกดค้างไปที่แต่งตัวปึ๊บ แล้วก็กดแตกไฟไปที่ เลือกเส้นทาง ปึ๊บ ถ้าคุณก็สร้าง บวกกดบวกตรงเนี้ยแล้วก็เขียนชื่อว่าอะไรวะ เขียนชื่อว่า mod GTA SA นะครับผมนะครับผมแต่ผมสร้างไว้แล้วนะฮะกดเข้าไปแล้วก็กดตกลง ตกลง รอโอเคพอมันได้ใช่ไหมครับผมก็เลื่อนมาอีกหน้าหนึ่งฟึบ mod GTA กด ค้างเอาไว้ หลังจากนั้นกด เพิ่มเติม คัดลอกไปที่ Android นะ Android ต้องเป็นตัว A ตัวใหญ่แล้วก็มีรูปเฟืองนะครับผม Data หา com.rockstar นี่ไง com.rockstar ตกลง โอเคหลังจากนั้นเราก็ ลองเข้าไปใน เกมกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมเข้าไปในเกมไม่งั้นมันจะ ไปคนละแบบ ผมให้เราทำตามอย่างนั้นแหละนะครับผมให้เลื่อนตั้งแต่หัว CJ มาลงเท้า CJ นะครับผมหรือตั้งแต่ตรงเนี้ย นะเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับเลื่อนลงมาแบบนี้เลย เลื่อนฟึบแล้วมันก็จะมีไอ้นี่นะครับผมนะคือนั่นแหละนี่กด นี่ครับผมก็สามารถ เปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อได้แล้วนะครับผมนี่เป็นอยู่แล้วนี่ ไม่เฟี้ยว การอัดทีไรแม่งต้อง เฟี้ยวนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังมีอีกแบบหนึ่งนะครับนี่กดไป กดไป นี่ครับผมลายเสื้อลายอื่นก็ยังมี อ้าวกดออกทำแปะอะไรอ๋อต้องคลิกลืม นี่ลายอื่นๆก็ยังมี ถามว่าสามารถแก้ผ้าได้ไหมแก้ผ้าได้เลื่อนมาสุดนะผมเนี่ยแหละ นี่กด ตัวนี้ ปั๊มนี่เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ถ้ากางเกงเนี่ยอุจุ๊บ อันนี้ผมให้หลับตานะเพราะมันจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย ไม่เป็นไรมากนั่นเอง ถือว่าแย่มาก นะครับก็แก้ผ้าได้ ส่วนหนึ่งเลยนะครับ แบบนี้เลย กดติ๊กถูกดิ กดกลับ เอ้า แก้ผ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดติ๊กถูกโอเค ติ๊กถูก ติ๊กถูก กดตัวนี้โอเคแล้วกดออกนี่เฟี้ยวฟ้าวนะครับผมก็ถือว่า เป็นอะไรที่สุดยอดเดี๋ยวผมจะเล่นสักประมาณ อีก15 นาทีให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนี่แก้ผ้าได้ผมแล้วเราก็กลายเป็นเดี๋ยวจักรแล้ ต้องโกนไหมนะซีเจ เฮ้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอ้ยแล้วมันใส่เสื้ออะไรของมันวะเนี่ย มีปัญหา วะ ต่อยแล้วปิวเขากลัวเว้ยเขากลัว เราเว้ยไม่ เขาเท่ผมเขาเท่ก็ขอจบประมาณนี้นะครับผมกับ การรีวิวโอเค บายครับผมบาย